Loading.
ก็ต้องขอสวัสดีทุกคนนะครับผมซีวีตัวนี้เกม GTA V Online นะครับวันนี้จะแต่งรถเหมือนเดิมในซีรีส์รถเราเช่นเคย เรามาอยู่กับรถที่มีชื่อว่า Vapid DominatorGT นะครับ ทำไมคันนี้มันไม่มีชื่อต่อท้าย แบบ สื่อถึง Vapid Terminator GT คันเดิมเอาหลังคาออกเป็นเปิดประทุนเหมือนกับ วิจโร่คันเนี้ย เอาเถอะ ชิป อู้ เลี้ยวดี เฮ้ยเลี้ยวดีอยู่นะอุ้ยหน้าไวจัง เดี๋ยวจะทดสอบคันยกล้อ โอ้ต้องแต่งก่อนนะให้ยกล้อได้สูง เป็นรถที่หน้าไวใช้ได้เลยฮะ ดูดิไม่มีหลุดไม่มีอะไรเลย หรือเป็นเพราะยังไม่ได้แต่งเครื่องให้แรงกว่านี้
What brings you in today?
ตามเมื่อ100%
This is some special op stuff.
เบรก
Stops on a dime. Seriously.
บัมเปอร์หน้า โอ้มีการเปลี่ยนตัวกระจังด้วยนะ ไม่ใช่ตัวกระจังสิเขาเรียกว่าอะไร ก็คือบัมเปอร์หน้าแหละแค่มันเปลี่ยนมากกว่าที่คิดว่าตัวนี้เป็นโมเดลใหม่เลยเหรอ แต่ชอบอันเนี้ย แต่ก็ยังลังเลนะว่า ระหว่างอันนี้กับ อันเนี้ย มันเท่คนละแบบอะ แต่อันนี้เท่สุด อยากได้อันเนี้ยแต่ไม่อยากจะคีบข้างๆมัน อุ้ยอันนี้ก็ดีอะ อันนี้แล้วกัน
If that car was a woman, I'd kiss her.
X อันนี้แล้วกันนะ โป่งข้าง นิดนึงแล้วกัน
Look, it's sharp.
กระจังหน้า อ๋อนึกว่าจะมีตรงกลางออกละอุ้ยนี่เท่กว่า อุ้ยนี่เท่กว่า อุ้ยนี่เท่กว่า อันนี้เลยละกันเท่ที่สุดในโลกเลย
That's a beauty right there.
อยากให้มีโลโก้ GT อยู่สักข้างหนึ่งนะแต่ว่าไม่มีก็ไม่เป็นไร มีประมาณ2-3อันในใจ อันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้ อันนี้มันดูเรียบแต่เท่อะ แต่ว่า อันนี้ก็เท่เหมือนกัน โชว์เครื่องนิดนึง ที่เขาว่าปิดไป ปกติไม่ชอบรถโชว์เครื่องนะ แล้วก็ไม่ชอบให้มันมีหมุดแบบนี้ด้วย อันนี้แล้วกัน ไฟซีนอน เดี๋ยวนะคันก่อนเราแต่งไฟหรือยัง ช่างมันเถอะ ลาย มาคงไม่มีลายคาดกลางเนาะ ฉันพูดเร็วไป ยังไม่ได้อ่านชื่อลายเลย อุ้ย สวยนะ อุ้ย ได้อยู่ แต่มันมีลายคาดกลาง แล้วมันไม่เข้ากับหลังคาสุดๆ มีที่ไม่ใช่คาดกลางไหมอ่ะ เออ มี มันเป็นเหลือง ลายเปิด อู้ เชี่ย ลกตาแต่ทำไมดูน่าสนใจจังเลยลายนี้ ก็มีลายในใจคือลายนี้ ลายนี้ ซึ่งไม่ค่อยเท่าไหร่ แล้วก็ลายนี้ แต่ลายเนี้ย คิดของแต่งยากอยู่นะ ถ้าเกิดเป็นสีดำมันก็จะไปทับลายกับ Purple B ซึ่ง Ford ไม่ใช่ Purple B อ่ะ Ford Mustang มันต้องเป็นแบบเทาๆ น้ำเงินน้ำเงิน น้ำเงินคาดขาว นี่แหละโคตรฟอร์ด แต่มันขัดกับหลังคา
A few minutes later.
เกรงว่าต้องได้ใช้ลายนี้ว่าฉันจะไม่ชอบที่มันตัดหลังคาอย่างนี้ใช่ไหม ลายนี้ก็ได้ ชึบ นี่คืออะไร โอ้เอามาทำไม ไม่เขียนเอ็ม รีสเปรย์ มันก็ต้องน้ำเงินเหมือนเดิมนะเพราะว่า มันมาขนาดนี้แล้วอะ จะน้ำเงินโทนอื่นก็ไม่เข้าอีก นี่แหละ สีที่สองเป็นสีขาวมันจะได้เข้ากับลาย โอ้มันก็สว่างเกินพนุ่ม นี่แหละ ไม่มีให้แต่งเบาะนะ สปอยเลอร์เลยอ่ะ ข้ามมาสปอยเลอร์เลย ผมมีสองอันในใจ อันนี้ กับอันนี้ อันนี้ดีกว่าวะ 20,000 โอ้ตัวถังโอ้ด้านหลัง ไม่เปลี่ยนแล้วกัน
There, that should give you a boost.
อุ้ย เนียวออกกับ ให้เป็นสี เกี่ยวกับรถก็จะเป็นสีขาวตัด อุ้ยสีขาวดีกว่าสีที่สองเข้ากับลายด้วย ล้อ เป็นไฮเอ็นแล้วกันนะ ไม่ใช่อะไรขี้เกียจคิด อันนี้แหละ เดี๋ยวค่อยใส่สีให้เป็นสีขาว ทำไมมันเข้ามาหน้านี้เนี่ย เอ้ยอ๋อ Try design Enchantment Window จำเป็นสีไรสโมก ไม่มีอะไรให้แต่งละ เช่นเคยในเมื่อเป็น muscle car ก็จะไม่ทดสอบข้อเปลี่ยน อู้เกือบเฉียว อุ้ยอุ้ยหน้ายังไวเหมือนเดิมเลย เดี๋ยว นี่ผมผิดเอง เดี๋ยว อุ้ยหน้าไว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  คืนไวมากเลยไม่ใช่หน้าไวไวแบบเลี้ยวไวนะคือหน้ามันคืนไวอ่ะ อุ้ย ถ้าควบคุมคล่องๆสักหน่อยใช้ได้เลยคันนี้ ลองยกล้อดิ อุ้ยยกยาวได้ด้วยเฮ้ยยกยาวง่ายจังอ่ะเฮ้ยยกยาวง่ายคันก่อนอีก อูปะเฮ้ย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  เรียบร้อยครับ มีรอยละ โอ้ย ทดสอบเบรกทดสอบอะไรก่อนแล้วค่อยไป ซ่อมแล้วก็ <laughs> ปิดคลิป ชิปเบรกหน้า อยู่นะแต่คิดว่าแต่ความรู้สึกอะอาจจะไม่อยู่เท่ากันก่อน เบรกหลัง ไหลแต่ก็ไม่มีเบรกก่อนไหลเลยนะชะลอแล้วก็ไหลเลย เบรกพร้อมกัน ล็อก แต่รู้สึกว่า smooth กว่านะ แต่ไม่รู้ว่าอยู่เท่าไหมเบรกพร้อมกันแต่ว่ารู้สึกว่า smooth กว่ากันก่อน เฮ้ยแปลว่ารูปทรงอาจจะไม่ชอบเพราะคันก่อนแต่ว่าการควบคุมอะไรหลายๆอย่างดีกว่าคันก่อนเยอะเลย แถมยกยาวได้ด้วยดีชอบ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  ขับสวนเลนนี่หว่าถึงว่าทำไมกูชน หาที่ปิดคลิปนะ ไม่ต้องหาไกลเลย ก็สำหรับคันนี้เนี่ยรูปร่างสวยใช้ได้นะแต่อาจจะไม่สวยเท่าคันก่อนลายก็จะขัดใจกว่าหน่อยแต่เรื่อง performance นี่ดีกว่าคันก่อนอยู่พอตัวเลยนะอาจจะไม่ดีขาดกันมากแต่ว่าก็ดีกว่าพอตัวเลย เรื่องการเลี้ยวการควบคุมเนี่ยแถมยกล้อยาวได้ด้วยชอบมากอันเนี้ยถ้าเป็นใครเป็นสาวกฟอร์ดสาวกมาสแตงคงชอบคันนี้ที่สุดเลยแหละ แต่ส่วนตัวแล้วผมชอบดอนมากกว่านะรองลงมาก็เป็นคาเมโร่ฟอร์ดค่อยเป็นอันดับ3คาเมโร่นี่ของเชฟโรเลตนะ ส่วนเรื่องการเบรกอาจจะเบรกดีไม่เท่าแต่รู้สึกว่าเบรกแล้วมัน smooth กว่า ไม่เท่าคันก่อนนะก็คงไม่มีอะไรจะพูดเลยนะคันนี้คงมีพูดเท่านี้แหละได้แต่ขอฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยคลิปต่อไปเป็นไงฝากติดตามครับผมครับบ๊ายบายจากคลิปหน้านะลืมเปิดประทุนให้ดูเลย โอ้ คันนี้เปิดประทุนแล้วหล่อกว่าเว้ย เนอะ คิดว่า เรือนไม้ก็ แบบเดียวกันคันก่อนเลย ก็วางเลยทีเดียวเชียว